สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ช่องของ 1trader ค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมาต่อในเรื่องของ Tradingview นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะมาเรียนกันนะคะ นั่นก็คือวิธีการเพิ่ม Indicator เข้าสู่หน้ากราฟของ Tradingview นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับ Tradingview แล้วเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ในความนิยมของเขาเลยเนี่ยจะไว้ใช้ในการวางแผนเทรดนั่นเอง ซึ่งทำไมถึงเป็นที่นิยมกันเนี่ยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเครื่องมือนะคะในการแบบวาดเขียนพิมพ์ ใส่ข้อความคือเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับการ backtest ได้ดีมากสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่อยากจะเริ่มต้นนะคะในการเรียนกราฟเนี่ยเวลาที่เรานะคะต้องการที่จะอ่ะอันนี้คืออะไรนะคะ กราฟทรงนี้คืออะไรนะคะ pattern นี้เรียกว่าอะไรเนี่ยใน TradingView นะคะมันจะสามารถเขียนเป็นข้อความได้นะคะทั้งแบบปากกานะคะแล้วก็ทั้งแบบพิมพ์ข้อความนั่นเอง บวกกับว่ามันจะมีในส่วนของอักษรนะคะสัญลักษณ์ต่างๆ มากมายเนี่ยที่จะช่วยให้เรานะคะเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะคือพื้นที่ในส่วนของหน้ากราฟเนี่ยเยอะมากนะคะทุกคน ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเหมาะนะคะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะวางแผนเทรดให้เป็นนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวโบจะพามา1เลยนะคะก็คือการใส่ indicator นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับ indicator เหล่านั้นเนี่ยใครนะคะที่ยังไม่ได้สมัครเป็นโปรนะคะหรือกำลังอยู่ในช่วงของใช้งานฟรีอยู่เนี่ยจะสามารถใส่ indicator นะคะสูงสุดได้เพียงแค่2 indicator เท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะคะที่ซื้อแบบโปรไปแล้วนะคะก็จะสามารถใส่กี่ indicator ก็ได้นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยโบนะคะก็จะมีแวบๆนะคะมา backtest กับตัวเองบ้างนะคะในส่วนของ TradingView นั่นเอง แต่เวลาที่โบจะเทรดจริงๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วโบก็จะเทรดบน MT5 นะคะทุกคน ฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะคะซึ่งในส่วนของหน้ากราฟตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าคู่ที่โบเลือกมานะคะก็ยังคงเป็นคู่ของน้องทองคำนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับคู่ทองคำนะคะก็จะมีให้เลือกหลากหลายโบรกนะคะว่าเราต้องการที่จะดูกราฟที่โบรกไหนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือว่าแล้วแต่เราเลยนะคะทุกคนค่ะทีนี้ค่ะสำหรับการตั้งนะคะในส่วนของช่วงเวลาวันที่เนี่ยก็คือในส่วนของเวลาของกราฟนะคะตามปกติแล้วเนี่ยโบจะตั้งตาม MT5 เลยนะคะทุกคน ซึ่งสำหรับ MT5 เนี่ยก็จะมี 1 นาที 5 นาที 15 นาทีนะคะ 30 นาที 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ time frame day time frame month แล้วก็ time frame week นะคะทุกคนtime frame week มาก่อน time frame month นะคะ อันนี้ก็คือโบจะตั้งนะคะ ก็คือติดดาวไว้เลยนะคะ เหมือนกับทาง MT5 เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของวันที่เวลาเนี่ยใน TradingView นะคะ มันจะมีความละเอียดมากกว่า ไม่ว่าจะเป็น 1 วิ 5 วิ 1 นาที 2 นาที 3 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหมดเลย แต่หลักๆแล้วเนี่ยที่โบจะใช้ในการวิเคราะห์กราฟเลยเนี่ยโบก็จะวิเคราะห์ตั้งแต่ 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ซึ่งใครที่เป็นสาย Day Trade นะคะก็จะวิเคราะห์กราฟประมาณนี้นะคะใน Time Frame ช่วงนี้ เพราะว่าพี่ๆท่านไหนที่จะอิงในเรื่องของระยะทางไกลนะคะ เก็บระยะทางไกลนิดนึงเนี่ย ก็จะเน้นในส่วนของ 1 ชั่วโมงแล้วก็ 4 ชั่วโมงนั่นเองค่ะทุกคน ฉะนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองไป เพิ่มเวลากันขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ซึ่งช่วงเวลาเนี่ยอันนี้โบใช้บน iPad นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าพี่ๆท่านไหนที่เป็นมือใหม่เนี่ยสามารถเอามาใช้บน iPad ได้เลยนะคะ ใช้ปากกานะคะเขียนเขียนเขียนได้ด้วย อันนี้ก็คือจะสะดวกสบายกว่านะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับวิธีการเพิ่มเวลาของกราฟนะคะ ให้เรามาดูที่มุมซ้ายด้านล่างเลยนะคะ มันจะมี 1 day อยู่ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแค่ตัวเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยเรานะคะยังไม่ได้กดติดดาวตัวอื่นไว้ มันไม่สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ ก็จะต้องกดเข้ามาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะเอาตัวไหนนะคะ จะเอาเวลาเท่าไหร่เนี่ย เราก็สามารถที่จะกดค้างนะคะที่ในส่วนของ time frame นั้นนะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นมาว่าเพิ่มไปยังรายการโปรดนั่นเอง พอหลังจากที่เราเลือกมาแล้วนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสามารถเลื่อนได้นะคะ ตรงแถบเล็กๆทางมุมซ้ายล่างนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือว่าโบเลือกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวโบจะมาวิเคราะห์กราฟให้ดูนิดนึงนะคะคืออันนี้เนี่ยโบดูกราฟประจำวันที่ 26 กันยายนนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็คือโบก็ buy ฉ่ำๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยได้ทำกรอบ sideway อยู่ช่วงหนึ่งเนาะ แล้วก็ได้มีการลูดไส้ลงมา retest นะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็คือจังหวะ buy ฉ่ำมากนะคะทุกคน ก็คือเก็บกันไปนะคะ โอเค ทีนี้ค่ะเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับวิธีการเพิ่ม indicator ของเรานะคะให้เราสังเกตรูปตัว F นะคะทุกคน F ด้านล่างอันนี้เนี่ยคือ indicator ตัวชี้วัดและกลยุทธ์นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสาย indicator นะคะจะต้องชอบ TradingView มากๆเลยนะคะเพราะว่า indicator เป็นพันตัวค่ะทุกคน ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนมานั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยโบจะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะแบบที่ MT5 มีเนาะก็คือ moving average ค่ะ หรือเส้น EMA นั่นเองนะคะ แบบง่ายๆเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่ามันยังมี indicator ตัวอื่นอีกไหมนะคะที่คล้ายๆแบบนี้ยังมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bollinger Band นะคะ Pivot พวกนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเส้นเหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้วิเคราะห์กราฟได้เหมือนกันนะคะ แต่เพียงแค่ว่าต่างกันที่เทคนิคในการอ่านกราฟนั่นเองค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ เวลาที่เราจะเพิ่มเนี่ย ให้เรานะคะไปพิมพ์หาก่อน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้มีการติดดาวไว้เนาะ ให้เรานะคะไปพิมพ์หาตรงคำว่าช่องค้นหานะคะทุกคน แล้วก็พิมพ์ไปว่า moving average นะคะ exponential นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเส้นของ EMA นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่ได้แล้วนะคะ ก็ให้เรากดติดดาวด้านหลังไว้เลยนะคะ พอเรากดติดดาวไว้เนี่ย มันก็จะมาขึ้นนะคะ ในส่วนของรายการที่ชอบ ในครั้งถัดไปที่เรากดเข้ามาดูนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเลือกมาแล้วนะคะ เราก็กดไปทีหนึ่งนะคะทุกคน พอกดไปทีหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะมีการตั้งค่าอยู่ที่ค่าเดิมเนาะ ซึ่งจะเป็นค่าของ EMA 9 นี่ค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งวิธีการแก้ไขก็คือว่าให้เรานะคะไปกดที่มุมซ้ายมือนะคะ มุมบนซ้ายมือมันจะมีคำว่า EMA อยู่นะคะ ให้เรากดไปเลย1ทีนะคะ และให้เราเนี่ยไปเลือกที่จุด3จุดด้านหลังนะคะ และสุดท้ายเลยเนี่ยให้เรามาเลือกที่การตั้งค่าค่ะ ซึ่งการตั้งค่าตรงนี้นะคะ เราจะตั้งเฉพาะว่าความยาวนะคะ ก็คือเราจะปรับความยาวเป็น 100 นะคะ กับ 200 นั่นเอง ซึ่งอันนี้นะคะ เส้นแรกเนี่ยโบจะตั้งเป็นเส้น 100 ก่อนนะคะ ก็คือค่าเฉลี่ย 100 วันนั่นเองค่ะ และต่อมาเลยนะคะ เราก็จะมาตั้งเป็น EMA ด้านล่างนี้นะคะทุกคน โอเค แล้วก็สำหรับรูปแบบนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีตามใจชอบได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆไม่อยากงงนะคะ ถัดไปนะคะ ก็ตั้งสีเดียวกับโบได้นะ โบจะใช้เป็นสีเขียวนะคะสำหรับเส้น EMA 100 ค่ะ ต่อมานะคะ โบก็จะพามาตั้งค่าในส่วนของขนาดนะคะ ทุกคนให้มันมีขนาดเส้นที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ ก็จะอยู่ที่ข้างๆสีเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็ให้เราไปเลือกขนาดได้เลย โบจะใช้เป็นขนาดที่ใหญ่สุดนะคะ เพื่อความแบบดูง่ายดายขึ้นนะคะทุกคนค่ะ โอเค ต่อมานะคะ หลังจากที่เราได้เส้น EMA 100 มาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบเดิมนั่นเอง ก็คือจะเป็นการตั้งค่าเส้น EMA 200 ค่ะทุกคน วิธีการทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปเปลี่ยนที่ความยาวเป็น 200 นะคะ แล้วก็เลือกเป็น EMA นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนที่รูปแบบนะคะ เลือกเป็นสีม่วงนะคะสำหรับเส้น EMA 200 เนาะ แล้วก็ขนาดนะคะ โบใช้เป็นขนาดเส้นที่ใหญ่สุดเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้ในส่วนของ Indicator มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนไม่ได้ใช้ EMA นะคะ แต่วิธีการทำเนี่ย วิธีการเลือกใช้นะคะ ก็จะเหมือนกันเลย ให้เรานะคะมาเลือกตรง Indicator ตรงนี้แล้วก็หาในส่วนของ Indicator ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของการเพิ่มเนี่ย จะเพิ่ม limit ได้สูงสุดที่2 Indicator เท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่ได้ใช้ Pro นะคะ ซึ่งสำหรับตัวโบโบก็ไม่ได้ใช้ Pro เหมือนกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะโบจะเน้นการอ่านกราฟแท่งเทียนมากกว่า ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ก็มาฝากไว้นะคะในเรื่องของการตั้งค่า EMA นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมสนับสนุนโบต่อไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้โบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย